ครับผมสวัสดีครับแม่ๆนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับทุกคนทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับน้องรุ่งเรืองนะครับช้างท้องของเราวันนี้นะครับ นี่ควานโก้ก็มาสายหน่อยครับ ไปตัดหญ้ามานะครับ ผมไปซื้อหญ้า ซื้อหญ้าพันธุ์นะครับ หญ้าพันธุ์นะครับเพื่อจะเอาไป <coughs> เอาไว้ไปปลูกนะครับ ที่สุรินทร์นะครับ ผม เตรียมไปพร้อมนะครับ วันนี้ก็มาดู รุ่งเรืองของเรานะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่ก็กราบขอบพระคุณนะครับแม่ๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่ควานโก้ได้ไลฟ์สดแล้วก็แจ้งข่าวไปเมื่อวานนะครับ ผม ก็มี เติมคะแนนเข้ามาให้น้องรุ่งเรืองนะครับเรื่อยๆนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ ผม นะครับ ขอบคุณนะครับที่ไม่ไม่ลืมนะครับ น้องรุ่งเรืองนะครับ ไม่ว่าจะมากหรือน้อยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับ ได้รับอานิสงส์นะครับ ที่คอยให้ช่วยเหลือนะครับ <coughs> น้องรุ่งเรืองของเราก็จะได้กลับนะครับ วันที่ยี่สิบสองนะครับ นะครับ ผม ส่วนเกยก็ยังไม่มีครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ รอไปเรื่อยๆครับอันโก้ก็จะค่อยทำเอานะครับ ผม เมื่อไปถึงแล้วนะครับอันโก้ก็จะค่อยทำเกยนะครับ เป็นโรงไม้อะไรก็แล้วแต่นะครับทำเหมือนอยู่ ที่นี่ครับนี่ เอาพอให้ได้อยู่ก่อนนะครับ ผม แล้วค่อยว่ากันนะครับ เรื่องอื่นๆค่อยว่ากันอย่างน้อย ข้อที่หนึ่งมีที่ หลบฝนก่อนนะครับ ผมนะครับ ที่สองก็มีหญ้ามี สับปะรดนะครับ ที่เป็นห่วงที่สุดนะครับ ตอนนี้นะครับก็คือ อย่างน้อยเราอยากมีสับปะรดไปสักหนึ่งเที่ยวนะครับ ผม พอไปสำรองให้น้องได้กินก่อนนะครับ ส่วนเรื่องเกยเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวควานโก้ก็จะหาไม้หาอะไรทำไปนะครับ ผม ขอให้น้องได้อยู่นะครับ ส่วนที่ก็ยังยังไม่ได้ถมนะครับ แต่ว่าก็ยังมีที่ แถวแถวบ้านนะครับ เขาก็เขาถมมาแล้วนะครับ แต่ว่าเขา เขาไม่ได้อยู่บ้านนะครับ เขาก็จะปล่อยให้เช่านะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ พอได้ดูพอได้อยู่ก่อนนะครับ พอได้เติม ได้ถมที่ทำอะไรนะครับ บางครั้งบางทีก็ ก็โทรแจ้ง สอบถามเจ้าของที่เขาไปแล้วนะครับ ผม นะครับ ยังไงก็ ขอฝากแม่ๆนะครับ วันที่ยี่สิบสองนะครับควานโก้ก็จะเริ่มไลฟ์นะครับไลฟ์ทุกวันนะครับ เพื่อให้แม่ๆได้เห็นได้ทราบนะครับ ได้คอยช่วยเหลือเข้ามานะครับ ผม คนละเล็กละน้อยนะครับ ตามกำลังนะครับ ผมตามกำลังนะครับ นะครับ เราไม่ได้หวังว่าจะไปเอา กอบโกยอะไรนะครับ เอาตามกำลังที่แม่ๆพอทำได้พอช่วยได้นะครับ ผม นะครับ ตามนั้นเลยนะครับ คนละเล็กละน้อยนะครับคนละตะกร้าสองตะกร้าก็ว่ากันไปนะครับหรือว่าจะ เติมอะไรเข้ามาก็ ไปดูกันที่ไลฟ์สดนะครับ วันนี้ควานโก้ก็กลับมาเพิ่งมาถึงนะครับไปตัดหญ้านะครับ วันนี้ก็ฝากแม่ๆเช่นเคยเหมือนเดิมครับสิบโมงเช้านะครับควานโก้จะเริ่มไลฟ์นะครับฉายาโก้สี่ชั่วโมงนะครับผมนะครับ เมื่อวานก็จัดหนักจัดเต็มครับสี่ชั่วโมงกับ เลยไปแล้วครับสี่ชั่วโมงกับยี่สิบนาทีครับเมื่อวานครับผม ทำลาย ฉายาไปแล้วนะครับ โก้สี่ชั่วโมงก็กลายเป็นโก้สี่ชั่วโมงยี่สิบไปแล้วนะครับผม นะครับก็ไม่เป็นไรครับ เป็นเรื่องการ ค้าขายเนาะก็แล้วแต่แม่ๆเนาะนะครับผมว่าจะเข้ามาพบมาเจอตอนไหนนะครับที่เราไลฟ์ยาวก็เพื่อรอรอ รอแม่ๆนะครับบางครั้งบางทีท่านก็อาจจะมาช่วง สามชั่วโมงสองชั่วโมงก็แล้วแต่นะครับผมวันนี้ก็ ขอกลับอขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันเช่นเดิมครับสองเชือกนะครับผม กับห้าสิบตะกร้าห้า ตะกร้าละห้าสิบคะแนนนะครับเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับวันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ หรือแม่ๆท่านไหนอยากจะเติมคะแนนเข้ามาเรื่องอต้นสับปะรดนะครับ ก็ได้เลยนะครับผม ตอนนี้ควานโก้ ยอมรับว่า รับทุกอย่างนะครับรับทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะโดนอะไรต่ออะไรนะครับรับบทนะครับผมวันนี้ควานโก้ก็ฝากแม่ๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ นะครับกลับไปบ้านก็จะมีคลิปให้ดูเยอะแยะมากมายนะครับใจเย็นๆครับผม คลิปก็ยังมีอยู่นะครับผมวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันตอนไลฟ์สดสวัสดีครับผม